นี่บอร์ดนี้โชคดีมาก พี่หนุ่ยมารับไปแล้ว ขอบคุณพี่หนุ่ยมากครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าพี่หนุ่ยไหน <laughs> แต่ว่า รู้ว่าชื่อพี่หนุ่ย อ่ะ ขอบคุณพี่หนุ่ยมากครับ สวยมาก ดูดี อืม ชื่อของน้องก็คือ ASUS Prime บี สองห้าศูนย์ ขีด plus ชื่อเนี่ย ตัวบอร์ดก็ออกแนวสีเลือดหมูใช่ไหม ตัวหนังสือก็ออกเลือดหมูเข้มนะ แทบจะมองไม่ <laughs> มันกลืนกันอะ เอ็ม ดอท ทู มีสองสล็อตนะครับ ใช้ดีทั้งคู่ อ่า ฐานเป็นลิเธียมเซลล์นี่ ภาคจ่ายไฟ แปด พิน และ Serial Number ของน้องก็คือ แต่แต่แต่ตามนี้เลยครับ มีผล test อยู่บน YouTube ช่อง Gling-Computer ขอบคุณที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ผมจะทำงานอย่างเฉื่อยช้า เอื่อยๆ เฉยๆ แพ็คช้าๆ ไปให้นะครับ ขารับอย่างสวยเลยอะดูสิ นะ อุปกรณ์พวกนี้มันน่าหลงไหลนะ การเรียงตัว มอสเฟต ก็เรียงดีนะ ตรง นี่เขาเรียกอะไรคาปาเหรอ แต่ว่า น็อตบิดไม่มี มีเสาบิดสวยๆ ASUS ปิดก่อน เดี๋ยวอะไรเข้าไปเบียดขาล้ม บอร์ดนี้ผม test หลายทีอยู่ work LAN guard คืออะไร LAN guard ก็คือ ผู้ปกป้องของช่องแลนเหรอ การ์ดของช่องแลน ไป แพ็คอย่างดี แถมไอ้นี่ไปด้วยดีกว่า ไปบีบเล่น เผื่อพี่เขาอยากบีบเล่น ก่อนอื่นเลย ต้องปูพื้นก่อน เฮ้ยก่อน เฮ้ย ปูพื้นลงไปในกล่องไซส์ F เตี้ย ลงไป หยิบอะไรยัดได้ยัด ไอ้ไอ้ ลงไป ปึ๊บ ยัดอะไรจับอะไรยัดลงไปให้หมด ใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับ ก็ ขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆกันนะครับ แล้วก็มาซื้อคอม ที่ถูกใจกันไปนะครับ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้ปังๆ ได้อั่งเปาเยอะๆ คนที่แจกอั่งเปาไปก็ขอให้ได้กลับคืนมาเยอะๆ แล้วก็เอามาซื้อคอม ใครอยากสนับสนุน Gling-Computer นะครับ ผมอยากได้ Silent Hill มากเลย <laughs> Silent Hill กับไอเนี่ย Little Nightmare สาม อ่ะ ผมกระหายเลย The Last of Us อย่างเงี้ย Elden Ring สอง เอ้ย ไม่ใช่ Elden Ring The เอทรี ถ้ามีผู้มีอุปละคุณเมตตา ผมจะเอามาเทสอย่างดีเลย แต่ว่าไม่ ไม่ค่อยมีหรอกเนาะ แบบช่องผมอะ สู้ช่องจีบิไม่รู้ไม่ได้หรอก ช่องจีบิไม่รู้นี่แบบว่า เดี๋ยวก็มีคนมา support donate นะ เขาขึ้นกับไอ้นี่แน่เลย วาสนา วาสนาดีอะไรเงี้ย donate ทีไม่ใช่น้อยนะ อืม แสดงว่าเล่นถูกใจไง ช่องจีบิไม่รู้ไปดูกันได้นะครับ ได้ donate ทีเป็นพันนะบางทีอ่ะ เออ เล่นถูกใจ ส่วนผมมันแพ็คของเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีอะไร อยากได้เกมเดี๋ยวต้องเก็บตังค์ซื้อเอง ค่อยๆเก็บนะ เก็บอย่างเฉยๆแต่สนับสนุนได้นะ เดี๋ยวตั้งใจเล่นเลย Nightmare Little Nightmare สาม เล่นได้กี่คนวะ เห็นมันมียิงธนูด้วยอ่ะ ประเด็น อยากได้ Silent Hill ก็คะแนนโคตรดีเลย แง่บวกเป็นอย่างยิ่ง ใน Steam นะ แต่ราคานี่ล่อไป สองพัน นะครับ สองพัน กว่าบาท เกมดีครับ เกมดี ตอนนี้ก็เล่น Little Nightmare สอง ไปก่อน test ไปก่อนสนุกสนาน เดี๋ยววันนี้ก็ test เพิ่ม เดี๋ยวมีบอร์ด Gen สี่ มา ที่ใส่ NVMe ได้ด้วย แจ่มเลย Gen สี่ ใส่ NVMe ได้ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย เอช เก้า เจ็ด เอ็ม ขีด อี ถ้าจำไม่ผิด ผมกำลัง เอ่อ ประมวลผลอยู่ ค่อยๆดูก่อนว่า บอร์ดสวยไหม เสถียรไหม แฟลชไบออส ทำนู่นทำนี่แล้วค่อยขึ้นหิ้ง เออ ขึ้นหิ้ง Little Nightmare ภาคสอง ไปถาม ChatGPT มาว่า มี เอช ดี อาร์ ไหม ChatGPT บอก ไม่มั่นใจ แบบ ถ้าเปิดได้แล้วแสงได้ ถ้าเปิดจากเดสก์ท็อปได้ก็ดีโอเค แต่ไม่ไม่มั่นใจว่าตัวเกม support เอช ดี อาร์ เต็มๆไหม เพราะในตัวเกมไม่มีให้เปิด ก็ คลิปสองคลิปแรกที่ผมเล่นน่ะ เปิด เอช ดี อาร์ พอหลังจากนั้นผม เอ๊ะ มันแสงมันจ้าๆเว้ย ปิดแม่ง ก็เลยกลายเป็นแบบ เล่นแบบไม่ เอช ดี อาร์ ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าภาคสามมี เอช ดี อาร์ เปล่า แต่ที่แน่ๆผมเล่นเป็น Enhanced Edition อย่างน้อยนะ มี Ray Tracing เงาของน้ำ ระบบทรงระบบเสียงดี รับชมได้ครับที่ test อยู่ ล่าสุดเอา สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super test อยู่ ใบนั้นมีแสงด้วย สวยเลย นี่อะไรอะ อะไรวะ ติมซำ เจลลี่ นี่คืออะไรวะเนี่ย เจนเจน เจลลี่ติมซำอะไรเนี่ย ตัดเลย มาจากไหนนี่ตัดเลยนี่นี่ สำคัญบอกว่าวะเนี่ย สำคัญก็ไม่ทันแล้ว ตัดไปแล้ว เยลลี่ติมซำ อะไรเนี่ย ใครใบ้อะไรวะวะ สัญญาณจากต่างดาววะวะ ข้อความจาก ด้านบนเปล่า เนี่ย ข้อความจากด้านบนเปล่า แทงขุมทรัพย์เนี่ย ส่งมาเนี่ย อะไร เดี๋ยวไปเดินไปตามลัติจูดนี้ได้สมบัติ สมบัติเป็น <laughs> ไม่พูดดีกว่า นะ ยัดลงไป ถุงเขียว ถุงปริศนา เสียบเข้าไป ไอ้นี่ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้โยนไปโยนมา ไอ้ อ๋อ ไม่ได้โยนอยู่นี่ จับอะไรได้โยนเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ชึบ ชึบ ปึ๊บ แหกอะไรได้แหกครับ ตัด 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 การทำงานนะครับ ก็คือของ Gling-Computer คือ เฉื่อยไว้ก่อน เป็นไง สโลแกนก็คือ เฉื่อยช้าได้พาเล่มงาม นี่คือฝาหลังที่จะถูกห่อไปอย่างดี แบบนี้ นี่นะ อ่ะ อยู่ในนี้นะ หาไม่เจอไม่ได้นะ ลูกค้าชอบหาฝาหลังไม่เจอนี่ แต่เดี๋ยวนี้มีคลิปแล้วก็หาเจอ ถ้ามีคลิปแล้วยังหาไม่เจอนี่ ต้องมี อะไรผิดพลาดตรงไหนที่แบบว่า ลี้ลับแล้วล่ะ ลี้ลับคุง ใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่ฝาหลังอยู่อย่างนี้ นะ ใส่เข้าไปปึ๊บ จากนั้นเดี๋ยวจะห่ออันนี้อันนี้เข้าไปก่อน ดูจาก นี่นะครับ มันเหมือนจะลกทกแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันคือวัสดุ material ในการซับอุปกรณ์ของคุณเป็นอย่างดีลึกพอดีโคตรเป็นไง แข็งแกร่งไซส์ F เตี้ยนี่แม่งสร้างมาเพื่อใส่เมนบอร์ดโดยเฉพาะเลยเนี่ย แต่มีความสูงที่สูงเกินไปหน่อยนึงก็ใช้ต้องใช้ใช้ material ในการยัดเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวยัดไปยัดมามันก็พอดี ต่อไปของแถม ห่อของแถมก่อน เอาไปบีบเล่น บีบตาม อะไรอะ ร่องพื้น ที่เป็นหลุมเป็นบ่อได้แต่มันไม่แข็งตัวนะก็เหลวๆเหมือนเดิม คือบีบได้แต่ไม่เกิดผล บีบสนุกอะบีบเอามัน เนี่ยมีนก นกอยู่บน เนี่ยตะก๊อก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 เนี่ยบีบให้นกเผื่อมันมาไม่รู้มันจะมากินเปล่า มันจะตายเปล่าวะถ้ามันกิน กุ๊ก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  นกเต็มเลย ถ้าเลี้ยงปลาทองเนี้ยแต่ก่อนเลี้ยงปลาทองใช่ป่ะ แล้ว มีนกบินมามันเห็นปลาทองมันจะ กินปลาทองเปล่าวะ สงสัยวะ แมวอย่างเงี้ยแมวเห็นปลาทองแมวแมวกินปลาทองป่ะ อ่ะนี่ ผมจะมอบ ลัติจูด คำใบ้ไป ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน ให้ไปถอดรหัสเอา นุ่มๆเลยฮะ นุ่มๆเลยทุกมุมเลย นี่ แพ็คให้เป็นอย่างดี ไอ้มีคลิปหนึ่งอะคลิปแพ็คสินค้าล่าสุดพลิกแพ็คแพ็คอะไรไปวะ แพ็คการ์ดจอ พี เอ็น วาย สิบสองกิก โดน dislike หนึ่ง dislike งงเลยอะไรวะ <laughs> กูทำอะไรผิดวะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าไลค์เยอะกว่าเยอะ มีคนไลค์ให้เยอะ แต่งงว่า อะไรวะ แพ็ค ของ แพ็คเอื่อยๆเฉยๆ อ๋อ หรือแพ็คช้าวะ โดน dislike เลย เออว่ะ หรือจะเป็น คนที่ ผม ไม่ยอมลดราคาให้เยอะๆ แล้วโมโหอย่างเงี้ย เอาไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ยอม ก็ dislike ไป สบายๆ ถ้าเป็นไปได้ ก็ อืม อย่ามาดูผมเลย <laughs> ดูแล้วไม่ถูกใจอย่ามาดูผมเลย บางอย่างอ่ะ เราก็ พิเศษให้แล้วก็เต็มที่อยู่แล้ว แต่บางทีมันไม่ได้ เข้าใจไหม เออ ถ้ารวยมากๆก่อนแล้วค่อยว่ากัน นี่มัน นี่ไม่รวย นี่ทำงานงกงกงกไม่เห็นเลยเนี่ย ฮะ ทำงานตัดแมททีเรียลงกงกงกทั้งวันเนี่ย อ่ะ นี่ สิบห้าแพ็ค มาอีกแล้ว สิบห้าแพ็ค ใครนะ สั่งเยอะจริงๆเลย มาจากไหนวะเนี่ย โคตรพอดีเลยนะ ปิดพอดีเลยอะ ดูดิ ทำไมมันเท่าขนาดเท่ากันได้วะ แปลกจัง อ่ะ ปิด ส่ง รอรับได้เลยครับ งานดี ใบนี้ แพ็คไปแน่นๆ อย่าลืมนะครับ สนับสนุนได้นะครับ ซื้อเกมให้ผมเล่น <laughs> เดี๋ยวจะเล่นแบบ เล่นตั้งใจก็แพ้อยู่ดีอะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่นแบบตั้งใจ แต่เล่นไม่เก่งนะ อืม แต่จะเห็นศักยภาพของอุปกรณ์ ที่มีต่อเกมนั้น นี่ ต่อเกมนั้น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  น่าจะมีเกมแบบว่า เอาธนูไปสู้รถถังเนี่ยนะ เอาทหารม้าไปสู้กับรถถัง เออ มันน่าจะสนุกนะ แบบเอาทหารม้าเยอะๆเยอะๆ รถถังขับมา เอาทหารม้าจับรถถังคว่ำ รถถังมันก็ขับไม่ได้ จับรถถังคว่ำ มันก็หงายท้อง เอาธนูยิงใส่รถถังรัวๆอย่างเงี้ย ปัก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  จนรถถังไม่เป็นไร ประมาณเนี้ย โอเค เสร็จแล้ว ขอบคุณที่สนับสนุน Gling-Computer ครับ กล่องนี้จะไปถึงมือคุณ ในไม่ช้า